นี่มายามหนูตอนช่วงกลางคืนต่อครับ ได้จักตัวแล้ว แต้ม 4 บ่นี่ แต้ม 4 นี่นะครับ ก็เลาะ ต้องมาเก็บกลางคืน ถ้าบ่เก็บกลางคืนมันก็สิหลุดนะครับ พุ้นอีกแต้มหนึ่งครับ นู่นๆ อันนั้นเรียบร้อยแล้ว พุ้น นี่ครับ เรียบร้อยตอนนั้น สองแต้มติดกันเลย หมานอยู่ครับ หมาน ไป เดี๋ยวไปต่อครับ อันนี้ไต่เขียดนำนะครับพี่น้อง นี่เขียดผมก็ได้หลายเติบอยู่ นี่เขียด นี่ครับเขียด ได้หลายอยู่ เขียดอีโม่หลายหลาย ข้างหน้าก็เป็นไอ้ถนนใหญ่ครับ นี่เบิ่งพุ้น อันนี้ใส่ไปทางพุ้นแม่นเบิดได้ครับนี่ พุ้นฮอดพุ้นละ สุดทางพุ้นครับ นี่ตัวหนึ่ง อุ้ย หมันหมัน ไต่เขียดอีโม่ไปนำ อึ๊บ นี่ครับ ได้อยู่ มีหลายอยู่ ก็เลยเก็บ พอได้อ่อมนะครับ หาอยู่หากินตอนกลางคืนนำครับ ตรงนี้มาก็บ่น่ากลัวแล้วครับ ก็มีรถแล่นผ่านตลอด เป็นที่ไฮ่ที่นาของเพิ่นนะ ก็เลยพากันมาดักหนู บอกสูตรไอ้ดักหนูเด้อครับ ก็สิมีข้าวเปลือก ข้าวเปลือก แล้วก็หอยเชอรี่ แล้วก็ใส่รำโรยลงนำ เพราะรำจะหอมนะครับ นู่นครับ โอ้ สามแต้มเรียงกันเลยติ อันนั้นติดบ่วง นี่ครับ ติดบ่วง ส่วนทางพุ้นน่ะโดนกับดักไปสองตัว แล้วก็นี่ติดบ่วง แน่นอนของเพิ่นอยู่ หนูมันหลาย ครับ ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างหน้าพุ้นครับ ทางพุ้นกับแม่นนี่น่ะ ใส่ไปทางพุ้นเต็มอยู่ อ้าว โอ้ย ลูกขิงขาก ลูกคางคก เกือบแม่นคุบเอา นี่ยังเขียดอีโม่ครับนี่ กลางคืนก็ต้องเบิ่งนำนะครับ ว่ามันเป็นเขียดหรือเป็นไอ้ขิงขาก ปุ๊บ เอ้ย บ่อยู่ หลุดคือเก่า มันลงไอ้ เขาร่องดินพอดีนะครับ ก็เลยบ่ได้ หลายอยู่ ผมก็เก็บไปมา เอาไปมาได้พอแกงอ่อมแล้วพุ้นตัวหนึ่ง แต่ว่ามันกำลังสิใหญ่ บ่ทันได้ใหญ่หลายครับ โอ้ บ่ทัน ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันแล้ว โอ้ หลายอยู่ครับเขียด พอได้แกงอ่อมย้อนอยู่ดอก พุ้น พุ้น โอ้ โดดไปพุ้นละ ตาบ่ดีนำ เรื่องของเรื่อง ตาบ่ค่อยดี เอ้า เออ มีแล้ว โอ้ เข้าอีกแล้วครับพุ้น เดี๋ยวก็ไปเบิ่งครับ อยู่ปะ โอ้ คุณ นี่ใส่ข้าวเปลือกครับ มันกินเบิดเฮาก็เอาข้าวเปลือกโรย แล้วก็ใส่หอยใหม่ เดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆครับ อันนี้แถวเดียวเด้ เลาะแถวเดียวครับ แถวเดียวก็ได้มาห้าแต้มแล้ว ห้าแต้มก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ อันนั้นบ่เข้า เดี๋ยวสิพู้นนะครับ ยาไปฮอดพุ้นละ เดี๋ยวมาเบิ่งไอ้ตรงหมายสุดท้ายครับ ทางพี้ หม่องสุด สุดหม่องดักทางนี้พอดีนะครับ นี่นะครับ ตอนหาช่วงตอนกลางคืนนะครับ ก็สิมืดๆแน่นะครับพี่น้อง เพราะว่าออกหากินกลางคืนนะ ให้ยกให้ทีมงานเพิ่นเบิ่งก่อน หลายบ่ โอ้ ขอบคุณครับ คักๆอยู่ หลายอยู่ครับ โอ้ โอเคครับ หกแต้ม แต้ม นี่เขียดก็ได้ครับพี่น้อง เขียดก็ได้ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งหมายทางพุ้นต่อ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ การหาอยู่หากินของวิถีอีสานบ้านเฮาครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ